แน่นให้มันหล่นก่อนอันดับแรกอ่ะ
สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา เอ่อมาดูลุงนะครับ เอายางพาราไปขายด้วยกันนะครับ เกิดมาก็เพิ่งจะจะเคยเจอยางพารานะครับ จับดูแล้วมันก็จะ ประมาณนี้นะ มันจะเด้งดึงดึง <laughs> เออผมก็ไม่เคยเจอนะครับ ยางพารา เห็นบอกว่า
บ้านผมมีเยอะ
โอ้พี่บ่าวมาอีกแล้ว แถวแถวภาคใต้มีป่ะตัง
มีเยอะมีแต่ยางพารานั้นเลย
เด้งดีแบบนี้ป่ะ
ที่นี่เด้งกว่า
ที่นี่เด้งกว่าเหรอ
ใช่ส่วนมากที่นู่นจะขายน้ำกับทำเป็นยางแผ่น
อ๋อ
ไอ้นี่นี่นี่ก็มี แต่ว่ามันจะไม่เป็นจอกแบบนี้ไง มันจะเป็นเหมือนที่เหลือืจากที่เขาเทแล้วเออ
อ ม อ
มันจะนอนืก้นแล้วเขาก็
ม
มาทำเป็นที่แบบนี้ อืม
สุดยอดไปเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเสือภูเขาของ ตาเพชรนะครับ
ครับผม
นี่โด่งดังมากนะครับใน แถบของ อ่าจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็อ่าทาง เอฟ ซี ทางสองอ่าสปปลาวนะครับ น้ำยางพาราก็ เห็นบอกว่าประมาณกิโลละยี่สิบสองบาทนะครับ อย่างกันนี้นะ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ อยากเห็นอยากเห็น
เอามาเราตันนะครับวันนี้จะเอามาเรา
โอ้ยูทูบเบอร์เต็มเลยอ่ะ ถือกล้องกันอย่างกับแถวบุรีรัมย์เลยนะครับ
สอบ น้ำหนักหนึ่งตัน หนึ่งตันแล้วไม่ได้
โอ้หนักนะครับ มาสองคันนะครับอันนี้ เฮียนะครับเจ้าของโรงงานตาเพชร เฮ้ยเสือภูเขานะครับ ตาเพชร หรือว่าถ้าอยู่ในฝั่งสปปลาวก็ตามมานะครับ อันนี้เราจะลงเขานะครับ โอ้ทาง เขาอย่างชันนะครับคอยดูว่าตอนลงมันจะหงายกาหรือเปล่า เออหงายเก๋ง <laughs> นี่นะครับโอ้บนวิวภูเขาทั้งนั้นนะครับ อืม มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้ลงเขานะครับ เอ้ย พี่เอระวังสะดุดตอล้ม
ตามไม่ทันนะ
เอ้ยโอ้โหระบบเบรก เอ บี เอส อืม ตอนลงว่าง่ายนะครับ ตอนขึ้นนี่แหละ โอ้ย โอ้โห ไม่รู้ว่าลุงแกขึ้นมาได้ยังไงนะครับ โอ้ยโอ้ยสะดุดเครือ อืม
ตัวที่เอียงที่ตรงที่เอียงที่ตรงที่แบบสบายครับออกตัวได้ดีเลยเพราะว่าฐานล้อ
โอ้ย
กว้าง
ช้างค่อนข้างลำบากนะครับ
ความลงนะลงเนินลงเนินครับ
ระวังคว่ำนะ ลูกพี่ น้องหงายกิกน้องหงายกานะ
หงายจ้า สามกว่านะครับผม เอ๊ะอันนี้ตัวท็อปนะพี่สัน
ใช่ตัวท็อป
อันนี้ตัวท็อปครับมีเบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังนะครับผม
แสนหมื่นห้าพัน
แสนหมื่นห้าพัน
ไม่รวมเครื่องยนต์ โอ้ยระวังนะลูกพี่ เฮ้ย หนึ่งตันเต็มๆนะครับ ไม่มีขาด มีแต่จะเกินนะครับเอ้ยล่วงมาแล้ว
อะไรร่วมพี่สัน
ล่วงไปแล้วหนึ่งกระสอบ หนูตอนถอยนะครับทำนมหก <laughs> ซิลิโคนใครรับล่วง
นมหกแล้วนะ ซิลิโคนใครมารับด่วน
ขอดูตอนขึ้นว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ
ถอยหลังขึ้นดิ
เฮ้ย เอ้ย มาดูจะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับ เอ้ย ถอยหลังเนี่ยก็หนักนะครับขึ้นไม่ค่อยไหว เดี๋ยวให้พี่กลับรถแป๊บหนึ่งแล้วก็จะยกล้อโชว์นะครับอันนี้มันสไตล์ของ พี่สันนะครับพี่สันชอบยกล้อ เฮ้ย
นี่กลับกันกลางเขาเลยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยยกล้อยกล้อยกล้อแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยล้อแขนแล้ว เดี๋ยวพี่เขาจะออกตัวยกล้อนะครับ ไอ้ เอ้ย
เป็นการทดสอบนะครับ
อืม เกียร์หนึ่ง โอ้โหหนักเอาเรื่องนะครับ
นี่เกียร์อะไรครับเนี่ยเกียร์หนึ่งครับ
ย้อนแสงหน่อยนะครับ ขึ้นเขาไปแล้ว เฮ้ย ยกสูงสูงหน่อย <laughs> ยังมียังบอกเขายกสูงหน่อย <laughs> โอ้ยไปได้สบายนะครับ เอา โอ้โหขึ้นเขาชันมากนะครับ ตอนนี้ผมเดินเนี่ย ลากขาแล้วนะครับ เฮ้ย <laughs> โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะขึ้นได้นะครับ นี่ มันเป็นหุบเขาเลยนะครับ ผมว่าถ้าชันกว่านี้ขึ้นได้เนาะพี่เอ ว่ามันขึ้นได้นะอันนี้ยังขึ้นได้สบายนะครับ
ไปดูความชันนะครับ
ลงมาแล้วครับ
ขึ้นจากเขา ก็เอายางมาลงนะครับผม
เหลือไว้แค่นี้เหรอ
แค่นี้พอ
เวลาช่างก็ อย่างอันนี้นะครับ มีกิโลอันเล็กๆอย่างอันนี้นะครับ อืม
หอม
หอมหอมเหมือนแป้งมันสำปะหลังเลย
ไปทางนี้ตรงไหน แม่ครับจะถอยหลังลงก่อน
เราจะลงก่อนนะครับ เออ ครั้งแรกเลยนะครับที่ไม่ได้เห็น เขาเอายางมาขายนะครับ แล้วก็ครั้งแรกที่ รู้ว่ารถเสือภูเขามันมันดีแบบนี้นี่ครับ มันดีแบบนี้นี่เองนะครับผม
ทำอะไรรถพี่เขารีบเหรอ บี้มัน ให้ให้ให้มัน บี้บี้บี้
รีดเลยไหนพี่เอลองเข้าไปอยู่ในเครื่อง
แบนอ่ะ
อ๋อ แล้วเขาก็จะรีดเลยนะครับ
โอ้นี่ต้องรีบ